สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทิดคองสิพามาเลี้ยงไก่น้อยครับพี่น้อง ไก่ตีครับไก่ตีสายพันธุ์พม่าครับนี่ แล่นไปใส่กับแล่นน้ำก้นพี่น้องเลย มีสองตัวครับตัวน้อย ลำแข้งไงครับเพิ่ง ลำแข้ง ดุ น้ำสาก็ให้เขาไก่ครับพี่น้อง ชอบแล่นน้ำก้นโอ้ยไปใส่กับแล่นน้ำก้น แล่นมาน้ำเหียง เนี่ย โอ้ย นี่ครับ ยามแรงยามสากก็มานั่งถ่าเลยพี่น้องไปหน่อย แล่น้ำก้นซุมื้อซุมื้อ กินกาแฟพี่น้องกินกาแฟ นู่นตัวหนึ่งครับนู่น จิมมี่มานี่เร็ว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  จิมมี่จิมมี่จิมมี่ เร็ว โอ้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  นั่นแหละครับเขาเล่นน้ำกันครับพี่น้อง หมาน้อยชื่อจิมมี่ นั่น <laughs> โอ้โจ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  <laughs> น้ำสาวก็มาให้ เลี้ยงหมาน้อยกับไก่น้อย พี่ละพี่น้องนี่ยามเช้า นี่ครับ ไก่กำพร้าครับพี่น้อง แม่เขาตายแม่เขาตายปะแล้ว ไม่ได้ไปใส่ครับนี่มาเฟียอยู่นี่แหละอยู่ใกล้ๆก็แล่นมาหา มานี่เร็ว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 
มาทำอะไรตรงนี้
มาแล้วครับมาแล้วครับ กินเข้าไปกินเข้าไป เดี๋ยวไปทำงานแล้วไม่ได้แล่นน้ำก่อนเนี่ย
ผิดที่ผิดทาง
เลิกงานมาเขาก็มารอรับพี่น้อง ไกลก็ได้ กินนี่กินนี่ เอิญฟังบ่เอิญอ่ะ เลยไปไหน
กินอิ่มพอดีเขา อิ่มพอดี
อันนี้วะ
สายพันธุ์พม่าพี่น้องไก่ตัวนั้นไก่น้อยตัวนี้
มันนี่มันนี่
นี่ครับ โอ้เสียงหมาก็ได้ หมาน้อยครับพี่น้องหมาน้อย มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็วทายกับไก่นี่ นี่ลำแข้งเขาครับพี่น้อง ลำแข้งใหญ่ เบิ่งบ่ค่อยเป็นนะครับ ครับเพื่อนให้มา จาก
สู้เดีย
อำเภอบ้านกวดพี่น้อง
สู้เดีย สู้เดีย
พี่น้องให้มา2-3 ตัว
เป็น
พันไก่ตี
สู้แม่ให้หนัง
ยามเช้า
สู้ให้หนัง
สู่มือดีครับพี่น้องนี่
ให้หนัง
นี่คู่ขาเขาอยู่ตัวหนึ่งครับ โอ้มาแล้วครับมาแล้ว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  ไอ้เป๋ไอ้เป๋
เธอได้กินน้ำให้น้ำเขากินยังอ่ะ
เนี่ย
ให้น้ำให้ไป
ตัวนู่นน่ะ
เออ
ให้แล้วแต่ตัวนี้ นี่ครับพอ
ไอ้
เอาน้ำให้มันเนี่ย เป๋
ถ้วยอยู่ไหน
ถ้วยอยู่ใต้รถ ครับเพื่อนกันครับเขาก็เล่นน้ำกันตลอดนะครับ
นี่สิ
ไปเล่นน้ำกันเด้อไปเล่นน้ำกัน <laughs> ว่าไปใส่พี่น้องอยู่น้ำขางน้ำเอวเนี่ยเลย
กินน้ำอ่ะ
เฮ้ยวางตัวนั้นจิกหัวเลยมันจิกแห้งเนี่ย จะไปใกล้เขาเด้อจะไปใกล้เขาเด้อเขาจิกหัวเลยนะ ขี้ดื้อไงนี่โอ้ยมาหน่อยครับพี่น้องขี้ดื้อขี้ดื้อ เอาละ ไก่กับหมาพี่น้องเปียคางเปียแอวอยู่นี่แหละ นี่หมา ยามมื้อเช้าก็มาเลี้ยงไก่กับหมาพี่น้อง
เอาของเพิ่นมาแล้วบ่ได้เอาลงกิน เดี๋ยวมันสิตาย
ชอบเล่นนำกันครับ ไก่น้อยกับหมา <laughs> อย่าออกไปเด้อ อย่าออกไปเด้อ เข้ามา เข้ามา เร็ว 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 แล่นนำก้นนะพี่น้อง แล่นนำก้นนะบัดนี้
ดึงมันบัดนี้
สองเพื่อนเกลอครับพี่น้อง สองเพื่อนเกลอเขาเล่นนำกันครับ <laughs> ตอดหัว
นี่จิกหัว
เขาเล่นนำกันครับ เขาเล่นนำกัน เพื่อนกัน แกล้งเขาครับ ตอนนี้แกล้งเขา นี่ นี่ครับ เขาฮักกันมากครับ นี่ครับ ตีกันแล้วครับ <laughs> กัดคอเขา <laughs> เออ เออ มาจูบกัน โอ้ พี่น้อง มันมาจูบกัน เพื่อนนะ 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 เออ พี่น้อง ได้แน่ อย่าไปเตะเขา <laughs> โดนเตะ ยังไงมาเนี่ย ยังไง ลิลลี่ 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 จ้องกันแล้วครับ จ้องกันแล้ว ฮะ ไก่ตีเจ้านักสู้ครับ อ่ะ กิน กิน กินนี่ กินวะเนี่ย ตัวน้อยจับยาก แล่นนำก้นครับตัวนี้ก็แล่นนำก้นพี่น้องเอ้ยไก่หน่อย แล้วจะจับตัวนี้เขาขังแล้วครับนี่ เออมานี่มานี่มานี่ นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับนี่คู่กัน <coughs> กำลังงามเลยพี่น้อง สิเลี้ยงไว้ขายสิได้ขายคือเพิ่นบ่ มือเพิ่นคือขายได้คักแต่ตัวละเป็นล้านก็มีพี่น้อง นี่ก็สายพันธุ์ดีครับพี่น้อง ทิดคองสิขายจัก200,000ที่ได้บ่นี่ <laughs> พี่น้องเอ้ย มีงอนเริ่มงอนออกแล้วครับ จับของกงแล้วพี่น้อง ขี้ดื้อขี้ดื้อไปเกียร์เคลียร์ต้นไม้เขา ไปเข้าไป ไปเข้าไปเข้าไป เข้าไปอยู่ในซุ้มก่อน เดี๋ยวค่อยออกมายามแลงค่อยออกมา จับขังไว้พี่น้อง ไปเคลียร์ต้นไม้ต้นไหลเขา เหลืออีกสองโตนี่ครับที่ขยายพันธุ์ต่อ มันสิเป็นผลสำเร็จบ่ สีงามอยู่ครับ สีสัน ตัวน้อยงอนเริ่มออกแล้วพี่น้อง <laughs> ลองเลี้ยงเบิ่งครับ อันนี้แม่พันธุ์ครับ แม่พันธุ์ไก่ตี อันนี้พ่อพันธุ์มันครับ นี่สายพันธุ์พม่าพี่น้อง ขัน ยามเช้าพาพี่น้องมาเบิ่งไก่เด้อเลี้ยงไก่พี่น้องเลย ไก่นุ่มๆพี่น้องตัวนี้ไก่นุ่ม ลำแข้งใหญ่ครับ